นายสมเพชรสร้อยสาคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รองผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานี เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีรับมอบหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ที่หอประชุมเบญจานุสรณ์ โรงเรียนเบญจมมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมอบให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ได้แก่ศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ผู้บริหารโรงเรียนเบญจมมหาราช โรงเรียนนารีนุกูล โรงเรียนประทุมพิทยาคม โรงเรียนลือคำหารวารินชำราบ บุคลากรทางการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้แทนนักเรียน เข้าร่วมรับสิ่งของพระราชทานจำนวน 50 คน สำหรับโครงการจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร เราทำดีด้วยหัวใจ จัดตั้งขึ้นตามพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของหน่วยงานราชการที่เป็นการพัฒนาสังคม และสร้างสรรค์ประโยชน์ต่อประเทศชาติ จึงได้พระราชทานหมวกและผ้าพันคอขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้จิตอาสาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ร่วมกับหน่วยงานราชการ ในกิจกรรมพัฒนาพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เช่น การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย การซ่อมบำรุงถนน การแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอย การปลูกป่า การขุดลอกคูคลอง การดูแลรักษาความสะอาดสถานที่สาธารณะ เป็นต้น เพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติต่อไป ในโอกาสเดียวกัน พลตรีวันชนะสวัสดี รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจ ด้านความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กรมยุทธการทหาร ได้บรรยายประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติไทย โดยเน้นย้ำหลัก 3 อ ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจของคนชาติ ได้แก่ ความเป็นเอกราช ซึ่งประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร และยังคงรักษาความเป็นไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ความเป็นเอกภาพ ซึ่งคนไทยมีความเป็นหนึ่งเดียวของคนในชาติ และการมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง อาทิ การแต่งกาย การใช้ภาษาเป็นต้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เกิดความรู้รักสามัคคี และทำให้นักเรียนมีความศรัทธาในแผ่นดินเกิด เพื่อทดแทนบุญคุณของแผ่นดินต่อไป โดยมีนักเรียนและจิตอาสาในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมกว่า 500 คน